กายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่ายเลย ก็คือทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้จิตตัวเองไว้ ใช้กรรมฐานที่เนื่องด้วยกายก็ได้กรรมฐานที่เป็นนามธรรมก็ได้ แต่จุดสำคัญคือคอยรู้ทันจิตตนเองไว้ นะ แล้วสิ่งที่ได้มานะคือกายวิเวกจิตวิเวก เราอยู่ท่ามกลางคนเป็นร้อยเป็นพัน เราก็ยังมีกายวิเวกเพราะเราไม่ได้ไปคลุกคลีกับใคร ไม่ได้ไปวุ่นวายอยู่กับใครเห็นคนทั้งโลก คนจำนวนมากนะวุ่นวายอยู่ แต่เรามีกายวิเวกเราอยู่ในกลุ่มเขานะ แต่เราไม่ได้คลุกคลีกับเขาไม่ได้วุ่นวายอยู่กับเขา นะ ในขณะนั้นจิตของเราก็วิเวก คือไม่มีอกุศล นะไม่มีอกุศลจิตเกิดขึ้นนั่นก็มีจิตวิเวกเหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีทำกายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่าย คือทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้ทันจิตตนเองไว้กรรมฐานนั้นจะเป็นรูปธรรมนามธรรมอะไรก็ได้ ขอให้รู้ทันจิตตนเองไว้เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่รู้ทันจิตตนเองนั่นแหละ